ชีวิตติดกินภูมิใจนำเสนอ พาทัวร์โลตัส โกเฟรช ตามมาเลย มามาต้องวัดอุณหภูมิก่อน โลตัส โกเฟรชก็จะมีสินค้าน่ากินมากมายเลย มีหลายโซน น่ากินไปหมดเลย มีกาแฟด้วย มาที่โซนหมูสดไก่สดสะอาดปลอดภัยแน่นอน ใครอยากกินสุกี้แบบง่ายๆซื้อเลย ปลาทับทิมปลานิลควักไส้สะอาดปลอดภัยแน่นอน นี่สุดท้าย กุ้งสด CP Pacific สดหวานแน่นอร่อยทุกคำ สดส่งตรงจากบ่อกุ้งทุกวันเลยนะ ชีวิตติดกินรีวิว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ